ครับ
เดือด ร้องไห้แค้นไม่พอใจ
หนูจะให้พี่มากราบชุดหนู
คุณผู้ชมคะภายหลังเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะในค่ำคืนวันประกวด MissGrandInternational 2024 ค่ะเมื่อช่วงค่ำคืนวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาที่ว่านะคะทางด้านฝั่งของ ND เมียนมาเนี่ยได้มีการเดินไปกระชากมงกุฎและสายสะพายนะคะของสาวงามจากประเทศของตนเองอย่าง thae su nyein หรือว่าแตแตนะคะเนื่องจากไม่พอใจที่นางงามของตัวเองเนี่ยคว้าตำแหน่งรองอันดับ2ไปครองซึ่งภายหลังจากเกิดเหตุการณ์เรื่องราวดังกล่าวนี้ขึ้นมาแล้วนะคะทางด้านฝั่งของแตแตเองเนี่ยเธอก็ยังได้มีการออกมาไลฟ์สดพร้อมกับยืนยันนะคะว่าเธอเนี่ยไม่ได้ต้องการตำแหน่งรองอันดับ2และไม่ต้องการให้เก็บตำแหน่งนี้ไว้ให้เธอนะคะเธอมาเพื่อเป็นที่หนึ่งและเชื่อว่าตนเนี่ยควรได้รับตำแหน่งที่สูงกว่านี้ ND และทีมของเธอนะคะเชื่อว่าผลการตัดสินเนี่ยไม่ยุติธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งภายหลังที่ทางด้านของแตแตได้มีการออกมาไลฟ์สดแบบนี้แล้วก็กลายเป็นไวรัลอย่างมากนะคะสำหรับคำพูดของเธอค่ะที่เธอเนี่ยมาเพื่อเป็นที่หนึ่งคุณผู้ชมคะงานนี้ก็ทำเอานะคะทางด้านฝั่งของเอลซ่ากชกรเองได้มีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะพร้อมกับนะคะได้มีการพูดถึงด้วยเหมือนกันค่ะเมื่อมีการถามว่าถ้าวันนี้คุณไม่มงคุณจะทำยังไงซึ่งเอลซ่านะคะก็ได้มีการตอบแล้วเหมือนกันถ้าไม่มงเนี่ยจะทำยังไงยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ของเอลซ่ากชกรกันค่ะ
หนองบัวลำพูนั่นเองครับ
เอลซ่ากชกรถ้าวันนี้คุณไม่มงไม่ได้รับมงกุฎไม่ได้เป็นผู้ชนะคุณจะจัดการกับความรู้สึกของคุณอย่างไร
ซึ่งถือได้ว่านะครับเราใกล้จะครบแล้วนะครับสำหรับมิสแกรนด์หนองบัวลำพูคนใหม่ แต่ว่าในช่วงนี้ครับผมจะพาทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงของการอำลาตำแหน่ง
ขออนุญาตนะคะถ้าไม่มง มันจะไม่มงได้ไงคะ
กับมิสแกรนด์หนองบัวลำพู
ก็หนูมาเพื่อมง
2024 ที่เธอนั้นนะครับได้สร้าง
หนูไม่เป็นรองใครไม่ได้จริงๆ
เป็นรองใครไม่ได้
ความสุขรอยยิ้ม
ต้องที่หนึ่ง
เลยค่ะ
ให้กับพวกเรา
เท่านั้น
ต้องที่หนึ่งเท่านั้น
ทุกคน
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่ง
แน่นอนครับว่าสำหรับในช่วงนี้ครับ
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งหนูก็จะไม่ลงจาก
ร้องไห้
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนิต้า
เวทีเพราะว่าหนูเป็นลูกคุณหนู
ช็อก
อธิพันธ์เฉลิมบุรณวงศ์มิสแกรนด์หนองบัวลำพู
ทุบพื้นเขวี้ยงมงถอดสายสะพายผีเข้า
2024 ครับ
เดือด ร้องไห้แค้นไม่พอใจ
หนูจะให้พี่มากราบชุดหนู
ลงเลยนั่นแหละ
เราชุดสวยไม่ไหว
มิสแกรนด์มิสแกรนด์อะไร
cutting house บรอโอ้โหแล้วในรูปอ่ะแล้วตัวจริงอ่ะ
จบว่ะ
จบว่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะแฟนนางงามเองก็แห่เข้ามาคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันอย่างเยอะแยะมากมายซึ่งแฟนนางงามนะคะชาวเน็ตเนี่ยก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าขยี้จัดถ้าหนูไม่มงหนูจะชักดิ้นชักงอนะคะเมื่อเอาลูกคุณหนูมาประกวดนางงามก็เป็นตำนานตลอดไปนะคะน่าภูมิใจจริงๆสำหรับชาวพม่าของเรานะคะ มันแน่นอกต้องยกออกค่ะ เอามาให้เจ๊ครึ่งหนึ่งนะคะ คุ้นนะแต่เอาอีกนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะชาวเน็ตนะคะ แฟนนางงามก็เข้ามาคอมเมนต์อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกอีกนะคะว่าหนูจะให้พี่มากราบชุดหนูนะคะทำถึงถ้าไม่มงมันจะไม่มงได้ไงคะหนูมาเพื่อมงนะคะ จะกระชากมงไหมคะโอ้โหงานนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยแฟนนางงามรวมถึงชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างเยอะแยะมากมายจริงๆสำหรับช็อตนี้นะคะของทางด้านฝั่งเอลซ่ากชกรได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้อะคุณผู้ชมคะ